ตอนคนประหลาดจากโลกอนาคต
น่าเจ็บใจจริงเลยโดราเอมอนไม่มีวิธีจัดการกับใจแอนบ้างเลยหรือไงอะ
จะดีละเนี่ยเมื่อโนบิตะพูดแบบนี้ก็ต้องเอาของวิเศษที่ใช้ล้างแค้นได้มาเอาอะไรดี
เร็วเข้าสิเร็วเข้าโดราเอมอน
ปืนพกลม
อะไรกันเนี่ย
ลองเอาไปสวมไว้ที่นิ้วชี้แล้วก็พูดแบบปังสิ อ่า
อืม
ปังอ่ะอย่าอย่าหันมาทางนี้สิมันโอ้
เฮ้ย ไม่เป็นไรใช่ไหมโดราเอมอนแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยนั่นน่ะเป็นปืนที่กำจัดฝ่ายตรงข้ามโดยยิงที่อากาศแข็งตัวใส่อะสิ
อ๋อยอดไปเลยขอเพียงมีสิ่งนี้ใจแอนก็ต้อง โดนต่อยไปสามทีก็ต้องให้เจอดีสามนัดละ
ฮ่า
อะ นี่แจนอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
จะเล่นงานให้หมอบไปเลย
โนบิตะ นายได้ของไปจากโดราเอมอนอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็นะ
ดีจังเลยนะที่นายนะมีโดราเอมอนอยู่ด้วย
ขอดูหน่อยว่าเป็นของอะไร
เจอใจแอนแล้ว ใจแอนถ้าจะขอโทษก็รีบทำซะตอนนี้เลย
เฮ้อพูดอะไรกันอยู่ๆทำเป็นวางก้ามกับฉัน
แน่ใจนะ
มีอะไรเหรอ
ดีละ ปัง
ตูม
ฮ่า
ทานโทษใหญ่กว่าครับ
โอ้ โอ้ยโอ้ย
ใหญ่กว่าครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮ่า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 
อะไรกันล่ะเนี่ย
เป็นไงครับ <laughs> รุ่นจัมโบ้ครับ <laughs> ใส่ในแขนเลยครับ
จะอะไรกันเนี่ยเหรอปืนใหญ่ลมมีแต่ในโลกอนาคตเท่านั้นนะนะ
ฟังนะโดราเอมอนคราวนี้ขอยืมของที่เอาชนะได้แน่ๆเลย
อืมถ้างั้นใช้นี่ก็แล้วกันผ้าคลุมล่องหน
อ๋อ อย่างนี้นี่เองใช้เจ้านี่ทำให้ตัวล่องหนแล้วก็เข้าไปเล่นงานได้เลยสิใช่ปะ
ก็ไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายเท่าไหร่แล้วนะแต่ถ้าแบบนี้คงไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะ
อืมไปแล้วนะ อืมจะใจแอนไปไหนแล้วล่ะเนี่ย เฮ้ยอ๋อมีกำแพงที่มองไม่เห็นอยู่ด้วยเหรอว้ายทางนี้ก็ด้วย
โนบิตะติดกับซะแล้ว
ฮะใจแอน
เจ้าเนี่ยนะไปกับดักที่สามารถทำให้สัตว์ที่ตัวใหญ่แค่ไหนเล็กจิ๋วลงได้สบายมาก โนบิตะโดเรมอนอะไรฉันไม่กลัวอีกต่อไปได้จะบอกให้ฉันมีของที่ดีกว่าอยู่ตั้งเยอะแยะเลยจะบอกให้ เอาละคราวนี้ใช้อะไรดีล่ะเนี่ยฮะอ่าสติกเกอร์เป็นไงบ้างว้าว ติดแล้วก็บินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินได้ด้วย
รู้สึกแปลกจังเลยใจมันวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับโนบิตะหรือเปล่านะ
ช่วยด้ว
จะเออเฮ้ยอันนี้เสียงนั่นมันก็คือว่าเสียงโนบิตะนี่นะเออโนบิตะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ย ดักนี้โดเรมอน
เออไหนไหนอยู่ไหนไหนเฮ้ยโนบิตะ เออ
แย่แล้วล่ะในกระเป๋าใจแอนนั้นมีของจากโลกอนาคตอยู่เยอะแยะเลยล่ะ
เฮ้ย อะไรนะ เอ๊ะแต่ว่าไปทำยังไงถึงได้มากันนะเนี่ยใจแอนไม่มี time machine ด้วยปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้ซะแล้วเกิดเรื่องยุ่งแน่ๆถ้าใจแอนเอาไปใช้แล้วก็มันต้องแย่กันแน่ๆเลยล่ะ
เออโดราเอมอนทำอะไรสักอย่างก่อนสิ
ฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน ฮะ เออ เออ อ่านอนเอกเขนกอยู่นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วใช้ก๊าซทำให้เมฆแข็งตัวแล้วก็นอนพักอยู่นี่เอง
ว่าแต่เก็บของดีๆมาได้เนี่ยมันดีจริงๆนะกระเป๋าเล็กๆแค่นี้แต่กลับมีของหลายอย่างมากมายจริงๆ
อ่ะนั่นมัน เฮ้ย ใจแอนไปเก็บได้มาจากไหนกันล่ะฮะ
เฮ้ยนี่เป็นของฉันนะเป็นของฉันนะบอกให้เป็นของฉันนะ
อ้าวหยุดนะ อย่านะ
เฮ้ย
อ่านี่นี่ส่งมานะส่งมา
ใครจะยอม
โถ่ไอ้บอกว่าให้ส่งมาไงเล่าให้ส่งมาสิ
เรื่องอะไรส่งเล่า
เฮ้ย
หอยตื้อนักเหรอ เอาละเฮ้ยไอ้ผงผงนี่คืออะไรเนี่ยเอาละหวยเอาไปกินซะอร่อยซะอร่อยซะ
โอ้ใจจ้าไอ้ของจักรตีเนี่ยจักรตีแย่แย่ เอ้ย
ฮะเห็นหรือยังเอาละดีละตอนนี้ละขอของในกระเป๋าโดเรมอนไปด้วยกันละกันนะเอาไปสองใบเลยจิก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 
โดราเอมอนปล่อยฉันไปทีสิขอร้องล่ะ ฮะ ขอบคุณครับคุณลุง
เจ้าหนู คนที่ใช้เจ้าสิ่งนี้เป็นใครกันเหรอฮะ
เออเป็นคนที่ไม่ดีชื่อใจแอนนะครับ
พาฉันไปพบหน่อยสิ
อืมอืม
เอ้ยล้วงล้วงมีเยอะเลยโอ้โหของที่เหมือนทีวีเนี่ยมันอะไรนั่นเนี่ยฮะ สวิตช์อยู่นี่นะมั้งเนี่ยเปิดเลย อ่าไม่ใช่แล้วตบสักทีนี่มะ
รายงานด่วนรายงานด่วนถึงตำรวจกาลเวลาทุกคน หน่วยตำรวจกาลเวลาจากศตวรรษที่ ยี่สิบสอง รายงานถึงทุกกาลเวลารายงานถึงทุกกาลเวลา
ฮะใจแอนนี่ นี่นี่ครับเจอแล้ว
ในขณะนี้คนร้ายกำลังหลบหนีอยู่ คาดว่าจะใช้ time machine หนีไปยังโลกอดีต ขอให้ตำรวจกาลเวลาแต่ละหน่วยตรวจดูแต่ละโลกด้วย และนี่ก็คือรูปใบหน้าของเจ้าคนร้าย
ฮะ อะ อะอะอะ
เฮ้ย
หวาหวา
พวกเธอดันมาได้ยินความลับเกี่ยวกับตัวฉันซะแล้วสินะ ลำบากใจจริงๆ
เออแบบแบบแบบนี้เองกระเป๋านี่เป็นของนายสินะ
ในเมื่อรู้แล้วก็ต้องหายตัวไป
เอ้ยปืน จ้า
เยอะ
อาอา
อะ
ถึงโวยวายไปก็เปล่าประโยชน์
แม่ครับเออเออเออ ยังไม่อยากตาย
เอออยากยิงแม่ก่อนจังเลย
เ
อ่า
อ
เออเอออ๋อ
อืม ดีใจที่มาทันนะ
ใช่
อ้าวตำรวจกาลเวลานี่เองอะ
รอดไปที
ฉันคงต้องขอกระเป๋าผู้ชายคนนี้คืนมาด้วยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อมาผมอุตส่าห์เก็บได้ทั้งทีแล้วแท้นะคนเก็บต้องได้ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอครับ
เอาปะโถใจแอนนี่นะยังมาพูดอีกนะโถ
ใช่แค่รอดชีวิตก็ถือว่าบุญแล้วล่ะ
นั่นนะดิ
คุณตำรวจแบ่งหน่อยดิครับบอกให้แบ่งแบ่งหน่อยได้ไหมครับรางวัลนำจับก็ได้ครับ อ้าวคุณตำรวจเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหรือว่าท่านฝันไปเนี่ยโอ้เห็นดาวเลยเอออ้ายยิงกันเจ็บ
<laughs>